ต้องการบ้านเชียงใหม่ แจ้งไว้ที่ QDHouse Property แล้วจะมีบ้านดีๆ ให้คุณเลือกค่ะ หากคุณกำลังมองหาบ้าน เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพื่อครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น เพื่อชีวิตหลังเกษียณ หรือเพื่อการลงทุน อีกหนึ่งโครงการที่คุณต้องไปก่อนตัดสินใจซื้อบ้านเชียงใหม่ เรามีหลากหลายทำเล ไม่ว่าจะเป็นสันทราย สารภี ท่ารั้ว สันกำแพง รับประกันหลังการขาย 1 ปี รับประกันโครงสร้าง 5 ปีเต็ม แบบบ้านเรามีให้เลือกมากกว่า 40 แบบ ไม่ว่าจะเป็นมูจิ minimal Japanese แบบ contemporary แบบซีดา และซีดา plus แบบบ้านหลังใหญ่แคลล่า แบบจาเรต และแบบบ้านจาเรต plus สไตล์ modern สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแนนน้องหน้าแป้นอีกแล้วเช่นเคยนะคะเพื่อน ตอนนี้ค่ะแนนอยู่ที่โครงการ ซายน์เนเจอร์ 2 อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และต้องบอกว่าโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่บรรยากาศดีมากๆ เพราะว่าล้อมรอบไปด้วยวิวธรรมชาติที่แท้ทรูเลยนะคะ เพื่อนจะเห็นว่าตรงบริเวณด้านหน้านะ มีนา ด้านหลังก็มีนา ตรงนู้นก็จะเป็นภูเขา คือวิวที่นี่คือวิวร้อยล้านมากคุณนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะ แล้วก็โครงการนี้นะคะ เราทำเพียง 8 หลังเท่านั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้จะเหลือเป็นแปลงที่ 1 และที่ 5 ก็คือเหลือ 2 หลังสุดท้ายแล้วสำหรับโครงการ ซายน์เนเจอร์ 2 และจะเป็นแบบบ้านอะไร เดี๋ยวมาดูกันพร้อมแนนเลยนะคะสำหรับบ้านหลังแรกนะคะ ใครที่ต้องการ space ในตัวพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้าน แล้วก็พื้นที่ดินเนี่ยแนะนำหลังนี้นะ พื้นที่เขาจะอยู่ที่ประมาณ 66 ตารางวานะคะ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 130 ตารางเมตรขึ้นไปนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นชื่อแบบบ้านเอสเธอร์แต่ไม่ใช่เอสเธอร์ธรรมดานะคะ จะเป็นเอสเธอร์แบบใหม่นะคะเอสเธอร์แบบใหม่เป็นยังไงเนี่ยเพื่อนๆต้องตามไปดูไลฟ์ของโครงการ SignNature 18 นะคะ เพราะว่า ตัวเอสเตอร์แบบใหม่เนี่ยเขาจะมีในส่วนของจุดพักฝุ่นตรงนี้นะคะ จะมีช่องเก็บฝุ่นก็คือเวลาเราเดินขึ้นด้านข้างอะค่ะ เราเดินขึ้นไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีช่องนะคะ เก็บฝุ่นดักฝุ่นอยู่ตรงที่กะละมังปูนวางตรงนี้นะคะ แล้วก็สำหรับหลังนี้นะคะ ตอนนี้บ้านก็เริ่มก่ออิฐแล้วนะคะ ต้องบอกว่าโครงการเราใช้อิฐมอญแดงทุกหลังและทุกห้อง ไม่มีผสมอิฐบล็อกหรือมวลเบาใดๆแน่นอนนะคะ นี่เลย เคยเห็นไหมคะ ถ้าเอาไปเล่นเป็นมุกนะ คนเหนือก็จะบอกว่าอิฐแต๊อิฐว่า <laughs> นะคะ อิฐเยอะมากนะ ต้องบอกว่าเราใช้อิฐมวลแดงทั้งหลังนะคะอ่ะมาดูในส่วนของทำเลตรงนี้นะคะ อันนี้คือแบบบ้านอะไร ต้องบอกว่ามันคือแบบบ้านแบบเอสเธอร์ แต่จะเป็นเอสเธอร์แบบธรรมดานะคะ เอสเธอร์แบบธรรมดาเนี่ยก็ต่างจากตัวเอสเธอร์แบบใหม่ ก็คือตัวเอสเธอร์แบบธรรมดาเนี่ย เราขึ้นด้านข้างตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็เดินเข้าไปได้เลยเนาะ แต่ว่าเอสเธอร์แบบใหม่เขาจะก่อตรงด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เป็นบริเวณ เก็บฝุ่นเนาะ ก็คือเหมือนบ้านมินิมอลของญี่ปุ่นเนาะที่เขาจะมีแบบว่าเดินเข้าไปแล้วก็จะเจอโซน เขาเรียกว่าเป็นโซนวางรองเท้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมี step ขึ้นไปนิดนึงนะคะ น่ารักมากๆต้องบอกเลย แต่ในส่วนของตัวกระจกเข้ามุมแบบ เป็น signature ก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวห้องก็จะเรียงกัน 3 ห้องค่ะ และในส่วนของ แปลงที่ 5 นะคะ แปลงที่ 5 เนี่ยต้องบอกว่า QDHouse เรานะคะ คลอดแบบบ้านแบบใหม่มาอีกแล้วนะคะ ชื่อแบบบ้านว่า Flora X นะคะ Flora X เนี่ยก็จะเป็นแบบบ้านหลังคาสไตล์ปัญญา Contemporary นะคะ แล้วก็ยังคง step 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 พื้นที่จอดรถเหมือนเดิมค่ะ แต่ตอนนี้นันยังไม่มีบ้านตัวอย่างให้เพื่อนๆชมนะ เพราะว่ามันยังไม่เสร็จสักหลังเลยนะคะ เพิ่งคลอด คือคลอดแบบออกมาปุ๊บเราก็ลงก่อสร้างเลยนะคะ ดังนั้นต้องคอยติดตามช่องของเราบ่อยๆนะ แล้วเพื่อนๆก็จะได้ชมแบบบ้านแบบ Flora และ Flora X ค่ะ ถ้าแบบ Flora ธรรมดาเนี่ยนันมีที่โครงการ Saint Nature 18 นะคะ อีกประมาณ 2 เดือนน่าจะสร้างเสร็จแล้วแหละ เอาไว้เดี๋ยวนันจะรีวิว ขอเพื่อนๆติดตามกันเยอะๆนะ อ่ะ มาดูในส่วนของ <coughs> แปลงที่ 6 นะคะ อันเนี้ยแปลงที่6แต่อันนี้เรามีลูกค้าแล้วนะ อันนี้เป็นที่ดินของเขาทั้งหมดเลย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในอนาคตเขาจะขุดสระข้างหน้าหรือเปล่านะคะ แบบบ้านแบบโมริค่ะ โมริเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันแบบบ้านแบบญี่ปุ่นที่มีห้องแบบเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ แล้วก็เป็นบ้านหลังใหญ่ค่ะ อันนี้เราก็เคยรีวิวเหมือนกันเนาะแบบบ้าน โมริเนี่ยพื้นที่ใช้สอยประมาณ 143 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ที่ดินตรงนี้ก็ค่อนข้างกว้างค่ะประมาณ100 กว่าวาเลยนะ <coughs> ดังนั้นเนี่ย ใครที่ซื้ออยู่โครงการนี้คือถ้าคุณบ้าวิวแล้วคุณไม่มาดูโครงการนี้นะคุณพลาดต้องบอกเลย นี่จะเห็นวิวข้างหลังตรงนี้มาเลยค่ะพี่ช่างภาพถ่ายให้ลูกค้าเราดูกันซะหน่อย ตรงบริเวณด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวนาวิวใจแบบนี้เลยค่ะเพื่อนคือยังคงความธรรมชาติอยู่นะ เห็นภูเขาเห็นท้องฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นน่ะก็คือดอยสุเทพนะ ที่เราเห็นลางๆตอนนี้นะคะ เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัด แต่ถ้าฟ้าสว่างกว่านี้คุณจะเห็นดอยสุเทพชัดมากนะคะ คือนอกจากจะเห็นดอยสุเทพแล้วนะ <coughs> หมุนขวามาปื๊ดตรงนี้ เพื่อนก็จะเห็นวิวเขาอีกแล้วนะคะ เขาตรงนี้หนูไม่แน่ใจอะว่ามันเป็นเขาอะไรอะ <laughs> น่าจะเขื่อนแม่กวงนะ
เขื่อนแม่กวง
แล้วก็เนี่ยค่ะ ตรงโซนนู้นเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัววิวนาทั้งหมดนะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทำเล ซายน์เนเจอร์ 2 สำหรับใครที่อยากอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ และบ้านราคาไม่สูงมากนะคะ ต้องบอกว่าราคาบ้านของเราอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านต้นๆ ถึง 2 ล้านกลางๆเองนะ ก็เข้ามาดูกันได้แล้วก็มาจับมาจองกันได้นะ หรือถ้าใครอยากที่จะนัดเข้าชมโครงการนี้แนนก็ยินดีเป็นที่ปรึกษาการขาย และให้บริการพามานัดชมโครงการกับแนนได้นะคะ ก็โทรได้ที่เบอร์ 0824264414 ค่ะ ก็อย่างที่บอกตอนนี้ทำเลนี้แนนเหลือ 2 หลังสุดท้ายแล้วนะคะ และคงคอนเซปต์แบบ contemporary ทรงปั้นหยาสวยๆค่ะ ก็อยากรู้ว่าหน้าตาของแบบบ้านเป็นยังไง เพื่อนๆสามารถ add ไลน์ของเบอร์โทรที่แนนแจ้งได้เลยนะคะ และแนนก็จะส่งในส่วนของตัวรายละเอียด detail ในการ รีวิวแบบบ้านแล้วก็ของตัวแบบแปลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนนก็จะคุยรายละเอียดกับลูกค้าในแชทได้นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะ ก็เบอร์โทรเหมือนกันนะคะ 082 ขอย้ำอีกทีนะ 4264414 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะแนนต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆและเดี๋ยวรอบหน้าแนนจะไปไลฟ์ที่โครงการไหนนะคะ รอติดตามได้เลย บ๊ายบาย